สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง Amintv อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มาแจ้งข่าวสารกันนะครับของ ไลน์แมน นะครับ ในส่วนของหลังจากการปล่อยอัปเดตล่าสุดเนาะเรื่องของการอ่าเป็นการรับอ่าเป็นแบดแบบใหม่ นะครับ ยกระดับงานพ่วง นะครับ ก็จะเหมือนแบบไอไอไอตัวงานพ่วงเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าร้านไหนร้านไหน นะครับ วันแรกๆก็ทุกคนว่าดีดีอย่างนั้นนะหลังจากนะครับคนนี้นะครับ อ่าไรเดอร์ที่ใช้ชื่อว่า ที บี นะครับ ให้ร้านเห็น ให้เห็นร้านในงานพ่วงนะครับพูดง่ายว่าพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยปัดงานแรกใช่ปะคือเราไรเดอร์บางคนเขารู้อยู่แล้วว่าไอ้ร้านเนี้ยมันรอนานเขาก็จะปัด ระบบก็เหมือนทำ ทำมาแก้เกมก็เลยว่าส่งไอ้ร้านเนี้ย เข้ามาที่ไรเดอร์คนเดิม ส่งกลับมาไรเดอร์คนเดิมเหมือนประมาณว่าแบบ ไม่รู้ว่าเป็นออเดอร์เดิมหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเป็นออเดอร์เดิมหรือไม่ นะครับถ้าเป็นออเดอร์เดิมยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยส่งวนเข้ามา จนเปอร์เซ็นต์แม่งตกนะครับคนนี้เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ผมไม่เคยน้อยกว่าแปดสิบตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม นะครับ แต่ว่าระบบมัน default ไว้เลยว่าถ้าไอคนนี้ปัดร้านนี้ แล้วจริงๆระบบแม่งก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ร้านนี้รอนานเพราะว่ามันมี database เก็บไว้อยู่แล้วถูกปะ อ่ะสมมุติว่าไรเดอร์ไปถึง มันจะมี Data ทั้ง ร้านรับ ร้านส่ง เวลาเท่าไหร่นะมัน default ไว้มัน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 เก็บข้อมูลไว้อยู่แล้ว นะครับ เก็บมันเก็บข้อมูลไว้อยู่แล้วถูกไหมมันก็จะรู้ว่าไอ้ร้านนี้รอนานและไอ้ไรเดอร์คนนี้มีการปัดและถ้าไอ้งานใหม่สมมติว่ามันส่งไปให้ไรเดอร์คนอื่นแล้ว ถ้าไอ้ร้านนี้มีงานมาอีกมันอาจจะส่งเข้ามาหรือ มันอาจจะหมุนวนมาอีกสิบห้าวินาทีหรือยี่สิบวินาที เสร็จแล้วไม่มีใครรับมันวนกลับมาที่คนนี้ และอย่างหนึ่งหรือมันอาจจะเก็บออเดอร์นี้ไว้ก่อนเลย นะครับเก็บออเดอร์นี้ไว้เสร็จปั๊บนะครับแล้วมันก็ทำการ ส่งกลับมาให้ทีเราสักสามรอบ เปอร์เซ็นต์ก็ตกสุดท้ายมันก็ต้องรับ งั้นในการแก้เกมของ ไลน์แมน ใครเจอแบบนี้เล่าสู่กันฟังคอมเมนต์กันหน่อยละกัน ปัจจุบันนี้เฮียเปิดร้านกาแฟอยู่ที่พหลโยธิน หกสิบเก้าทับแปดนะครับไม่ได้แทบจะไม่ได้วิ่งไรเดอร์แหละนะครับจะมี เอฟ ซี ที่ ที่เจอกันวันนั้นไม่เจอที่เซเว่นเขาก็ยัง จำได้ขอบคุณนะครับที่จำได้แล้วก็พหลโยธิน หกสิบเก้าทับแปดแถวพันใหม่วิ่งมาท้ายซอยได้เลยเสาร์อาทิตย์นะครับ